เสาที่สองขึ้นบัดนี้
ส่งไหนเนาะส่งสิกินเห็ด
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนมื้อนี้กะมาพบกับปูนาสาวลาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับบรรยากาศสีแลงๆแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะเมื่อวานนี้ฝนตกเนาะตอนนั้น สองสามโมง ตกจนค่ำเนาะแต่ว่ามื้อนี้กะแดดออกพอสมควรอยู่เลย นี่เนาะ วิวงามงามตอน แลงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้อากาศแบบชุ่มชื่นเนาะ วันนี้สปูกะสิได้ย่อเสาห้องน้ำขึ้นเนาะถือว่าการเฮ็ดห้องน้ำกะดำเนินการไปอย่างดีเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะเริ่มโกยปูนเตรียมไว้สิเทใส่เสาที่ ย่อขึ้นเนาะ เสาห้องน้ำทั้งเบิดมีสี่เสาเนาะ
ผู้ผ่านมา
ตอนนี้กำลังเสียนเสาอยู่เนาะสปูยังบ่ได้ลงมาเนาะตอนเมื่อกี้นี้
คอยมันแห้งแบบมันไป
ก่อนเพิ่นสิย่อเนาะเพิ่นก็วางแผนเนาะ คือแบบเครื่องไว้ท่าเทอันนี้เทกันเปื้อนซะก่อนเนาะจั่งย่อเสาได้ย่อเสาขึ้นมันจั่งบ่ผิดรูปแบบเวลามุงสังกะสีหรือว่ากันเจือนเนาะ เวลาหน้าดินหน้าดินมันสิทรุดลงแต่ว่า เราก็ได้เทกันเปื้อนไว้เนาะ เพิ่นยังเสียนหาบ่อนอยู่เนาะ ยังแทกลูกดิ่งอยู่
พูดมาวันนี้ก็จะถึงเนาะ
เอาเอามันหองหันออกก่อนแล้วก็สูบมา ถอยถอยออก
เทก็เทมื้อเช้านี้เลยเนาะ
อืม
มาเปลี่ยนมา
แห้งเลยเนาะ พอดีสีแลงๆเลย
งัดก็บ่ได้กระพัง
หาแนวงะเอ่อหาแนวถังนะเอาถัง เอาไม้
ได้เจ้าได้แล้วเบิ่งดู มันไป
เพิ่นก็เสียนเสาเนาะตำเสาซะก่อนเนาะให้มันตรง
ต้อง ปล่อยเขา
ก็มาแทกลูกดิ่งต่อบัดนี้
มันนั่นมันนั่นได้ เว้นนั้นพี่น้องเออเออเออ เอาเอาน้ำน้ำเจอน้ำอะนะเอาน้ำแจกน้ำเออเออแบบนี้นะ
ครับสามขาสองขา
อ๋อข้ามสามขาปุ๊บเอาเข้าไปในนะเบิ้งนะโอ้โหเป็นแบบนี้ละ
เพิ่นเพิ่นยังแทกลูกดิ่งบ่เป็นเนาะ
นี่ นี่มันก็อยู่นอก
นี่คือช่าง เซียน
คนนั้นมัน
นี่คือช่างอาชีพเพิ่นก็แทกเป็นเนาะเพิ่นก็เลย
เฮามันได้มันสองทาง
เท่าไรก็อย่าแน่นมันสองอย่าง
แนะนำ ช่างใหม่เนาะ นี่
เอาดึงเด้อลองเด้อ
เออ
เอาเอาเข้าแล้วเอา ก็ดีโยกเอาก็ได้
เพิ่นก็สิเอาลูกดิ่งแทกแต่ละเหลี่ยมของเสาเนาะว่ามัน
สารก้น
ได้อยู่บ่ว่าเพิ่นว่า มันสิตรงเป๊ะกับรูปแบบที่วางแผนไว้หรือบ่เนาะเพิ่นว่า สองซ้ายสองขวา
น้อยเดียวพอดีแหละ
งวกหลังงวกหลังเนาะ
ตำตำอีกมันหนึ่งเท่า เออห้องขึ้นอาจจะพอดีเลยอ่ะ อืม อย่างน้อยเดียวห้องขึ้นอาจจะพอดีกับเส้นมาเลย เออ เดี๋ยวอันได้สองก่อน
กว่าสิได้เสาหนึ่งเนาะบ่แม่นของง่ายๆ
สองดิ่ง
ก็มานั่งแหนมแหน่คักๆเนาะ บ่ได้เพิ่นก็ตำเข้าอีก
โอเคโอเค
เสี้ยนหาบ่อนจนได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เรียบมันบ่บ่ได้กับซังมันอันแต่งอันบ่ได้ดอก
ตอนนี้ยังได้
เออเบิ่งความไกลได้สิเห็น
มาตั้งข้างเขาดิ
วิทย์จาก
โอ้ยเราย่อผู้เดียวเราก็ได้
เสาที่สองขึ้นบัดนี้
ส่งไดเนาะส่งสิกินเห็ดบ่ส่ง ลากออกแต่ก็ เอา
หมุนบ่ถึกได้
หมุนหาน็อตมันฮะ
ต่อตัวใดตัวใดหมุนหาม
มุนมาพี่
เพิ่นก็หมุนเสาเนาะทุกเสาที่
เออหมุนเข้าไปเรื่อยๆอะไรมันก็คือของมันอยู่แล้ว
เอา เสาขึ้นจะหมุนหาเหลี่ยมหามุมของมันเนาะ
ไว้มันบ่ได้เป็นบาปเอาเอายับเข้าบัดนี้อุ้มเขา เสียนเขาคือกระพุ้ยอย่างนี้
เอาตัวสิจมบ่ได้ดอก
อันนี้คือน้องสาว
การย่างเสาแบบนั้นเออ ย่างหลายคนระวังแต่บัดมันโดดไปนั่น เบิ่งสีขอบนี่กัน
เนาะเพิ่นก็ เอาไม้ทั่งๆไปเนาะ
หยุดเบิด
หยุดแล้วบ่
เด้อ เบิ่งกับตัวนี้แล้วพอพอ
เบิ่งดู
นี่ข้างในเนาะ
เอาติดตัวไหนบ่ติด
อันเด้ดี
เอาน้ำเที่ยงมาแทกอีกบัดนี้
โอเค โอเคทำนั่นก็ได้แหละ
ยังละเอียด เอามาสิ
เบิ่งติดบ่
ไปคือ เออไปพุ่น
ไปพุ่นบ่
เออเสียบมัน
เออเสียบทางตะวันตก
บัดนี้ก็สิเอายอเสาที่สามขึ้นเนาะ
เช้านี้เลย ไปสิไปเอาเท่าน่ะ
ทั้งหมดสี่เสาเนาะ
เออครบ
ยอขึ้นมา
โลหนึ่งสองสาม มือละมือตี
ไปแล้วครับเดี๋ยวไปแล้ว
หมุน
ว่าจะไปก็ลืมมันอยู่ใกล้
หมุนคนละทางโอ้ย
เออเอาเอา
หมุนๆเสียนๆอีกบัดนี้
น้ำลายด้วยนี่
ไม่ใช่จะอันนั้นให้เด้
น้ำลาย เตี้ย
เจ้าอย่าไปชวนตัวต้องหาตัวไป
เพิ่นว่า
กัน
ให้มันตรงกับเสือกอันนี้เป็นมุมเนาะ
ไปดอกซื้อมาอยู่
ขอนเพิ่นว่า ครึ่งเสาหรือตั้งแบบแผ่น ห่างขึ้นมาเนาะ
น้ำคือมาอยู่คือมาแล้วมันจะนิ่ม จำบ่ถือมาด้วย มาไว้อยู่ทางหลัง แล้วสองทางแล้วก็
ยังบ่ได้อยู่เนาะต้องได้งัดอีก
พอดีเลย ใช่เบิ่งดู
แทกน้ำเที่ยงบัดนี้
เข้ามาเข้ามา หยุด เริ่มบัดนี้ มองใส่ก่อน เออ มา จัง
เที่ยงเป็นจั่งใด น้ำเที่ยงบ่มาตรฐานบ่
เออสุดไปสุดไป
ได้อยู่แล้ว
สุดไป เอาที่ห้องเลย
ยอเสาที่สี่เสาสุดท้ายขึ้นเนาะบัดนี้
เข้าคือแต่งแห้งได้บ่
บ่ได้ที่แบบว่าบ่ได้ตอกจ่ายไว้เพราะว่าเสาห้องน้ำมันน้อยเนาะ
มาดแบบ มือมาทานแตกสองลูก
มันเทเสาไว้เลยเนาะ
อันหนึ่ง บานหนึ่งก็ดี
อันน่ะเสาใหญ่คือแบบมันหลายหลายเสาหั้นนะ อันนี้มันมีสี่เสาแล้ว บวกกับความน้อยก็เลยแบบว่าบ่ได้ตอกจ่าย บ่ได้ตอกไม้ไว้เนาะ
กินมา
อันนั้นไหมสิบไปใช่ตัวนั้น
ได้
หูมันเทิดได้หรือเปล่า
พื้นที่น้อยน้อยเนาะก็เฮ็ดแบบนี้เอาเนาะ
เออบอก
แต่พื้นที่
ถูกว่าวะนี่
พื้นที่ใหญ่ของแบบ
ใช้หูตัวนี้หูเวน
ห้อง
บอกว่า
แมตรห้าสิบ สองเมตรอันนี้ก็ห้องแมตรห้าสิบ
อืมแม่นบ่ แม่นบ่หูมัน
แมตรห้าสิบใช้เนาะ
ฮะ บ่ถึกกับมัน
หมุนเสาบ่ถูกเหลี่ยมมันบ่ถูกกับรูที่แบบว่าสิเทคานเพิ่นก็ได้หมุนใหม่อีกเนาะ
มาตัวนี้เรียกสองห้อ อันนี้ พี่เจตัวนี้มาหด พี่ตัวนี้มาพี่ มันจะสิถึกอันนี้มันได้สองห้อง
ต้องเอามันเลย
เออหมุนอีก เออ สองห้องเออวันนี้ถึก
หมุนหมุนหมุน หมุนแล้วเพิ่นก็ถูกบัดนี้
ได้ ตรงนี้กับตรงนี้เอง เออเอา
น้ำล่าง
ตื่นแล้วบอกหูตัว
ถ้าน้ำบ่ล่างมันบ่เข้าหิน
ฮะ ถึกเลย ต้องบ่เฮ็ดมัวนิ่มดอก ถ้าเดือดได้แหละ
แทกน้ำเที่ยงเนาะเพราะ
มันคือนี้
ใช้ปัดปัดพื้นนะนะ
เอาน้ำเที่ยงมาแทกโอ้ยเนาะ
ได้อย่างน้อยหนึ่ง
ตะเว็นก็
สุดไปหาโตนี่ สุดไปหาโตแล้วมันขึ้น
ส่องซ้ายขึ้นมาเนาะ
สุดมาวะ
มีเมฆบังไว้เนาะ
นะ
บ้านในก่อทางใหม่เลย
ฮะ ดูหมักดินใช่คือจำหมักดินกับบ่จำหมักดินเลยก็ยาแล้ว
เทตีนเสาเนาะบัดนี้ เทไว้ย้านมันล่มเนาะ
จับแล้วมึงดู
ครับ ไปเถอะก็ได้
ย้านมันโงยต้องถมแบบนี้ไว้มันจั่งสบายเนาะ
เพื่อนกะคือกันหมดหั่น
โอ้
เรือนก็ถมแหม
เสื้อนี่เอาขักอะไรเอาเอาเอา
เทถมตูน
มันเป็นนั่นเยี่ยมมาก
ไปบ้า
โอ้ยเบิ่ง
เออ
หมดบอสหมดบล็อกอยู่แถวหนึ่งเทกันเพื่อนหมดผู้ที่ก่อน
เทถูกเสาเนาะอันนี้ก็
อยู่นี่ว่า
หั่นหั่นเกาะเลยนั่น
เป็นแม่ผู้เดียวพอนะ
ฐานเสาเพื่อนบักไงก็คิดเป็น
ทานถมทานตีนประมาณความสูงจากหน้าดินที่เอาตีนเสาลงประมาณสิบเซนเนาะ
ดูกันเปื้อน
บางบ่อนจะมีสิบเอ็ดสิบสองสิบสามก็ว่ากันไปตามความเหมาะสมที่คนอยากได้เนาะ เฮ็ดแล้วก็ห้องมาหยังอันนี้
แน่แหละ ถั่วมาคือ
เอายังมาปัดอันนี้
ฮะ ผัดไทย
ในมือเจ้า เอาผ้าไทยมาปัด
ความเพียงความเลี่ยง
ให้มันเรียบนะ
ยวกสิมันก็ไปหากันก็ได้
ตัวยังน้อยก็เคยจับเคยไอเห็ดอยู่ค่ะลืมใหญ่มาแล้วโอ้ย สมองสมองไปมงไปเบิดเลย เอาตัวนี้ต่ออีกเนาะ งัดแฮง เสาเทสองเสมอมันเลยแตกออกปูเสาตีนเสาเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเราได้เทอันนี้ทับแล้วเรียบร้อยเนาะ
ได้โลดบาทนี้
นี่เนาะเทบัดนี้
แก้หมกมา
ก็สิเทปูนลงน้ำลังเนาะบัดนี้ ปูนที่ผสมแล้วเรียบร้อยว่าซั้น
การ
เดี๋ยวนะคำบอก
เทกันเปื้อนแทกเอา รถใช้กระสุน
เทอีก
อันนี้บักกระเพาะขึ้น
เสาที่สามเนาะ
บัดขึ้นกับท่านหันนะกระเพาะ จุกมากเลยนะ
ใส่หลายๆแล้วเต็มแล้วจะหมด
อ้าวมา
เทลงอีกเนาะลายขุเติบเนาะกว่าสิได้เต็มฐานตีนมันเนาะ
ก็พอดีเลยหมด นั่นพร้อมกันโลก
แล้วแต่ละเสาก็สิเอาผ้าไทยมาลูบๆให้มันเพียงเนาะ
ยิงซองสายหนึ่งก็พอ เบิ่งดู
อืม
อะไรก็ขุดตามร่องมันเทกันเปื้อน
เทจากบ้านแหละยังบ่ได้เทเนาะโอ้
ยอกบักเลยฮะ
เทเสาที่สี่เสาสุดท้ายเนาะ อืมอืม
ไป
เห็นแล้วบ่
เอาปนกันก็ได้ โอ้ยใส่ห้วยกับแจกโคตรมันใส่ห้วย
เทลงเสาที่สี่เสาสุดท้ายบาดนี้
สายดงมันเม็ดบักใหญ่นี่นะเขาจะมา
ก็ใช้เวลาดนเติบเนาะ
กัดเขาไปเอาในห้วย
ครึ่งก็ครึ่งมื้อเช้านี่ ตกแลงมาก็ ยอเสาขึ้นเนาะเทก็เทเสานี่เทกันเปื้อนนะ
มักที่
กินบ่
กะทิกะทิน้ำมันมีอันนั้นแหละบทปนหินหลายเดินใส่ขุดมา เอาเอา
เอาพอทายตบตบตบเนาะ
เอาน้ำมาบัดนี้ เรายั่ว
ให้มันเพียงกันเนาะเวลาที่ คานมันจังง่ายๆเนาะ จับระดับมันจังได้เนาะ แล้วแล้วบัดนี้ สำหรับการยอเสาขึ้นเนาะ พ้อกัน อี พี หน้าเนาะอันนี้พ้อกัน
เออ
อี พี สี่อันนี้คือ อี พี สามเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดี